วันนี้ตอนท้ายเราจะมีแขกพิเศษแขกพิเศษของเราเป็นผู้ชาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะบ้านฝนตก
ฮะ
ฮะ
ไฟดับมาสักพักแล้วแป๊บนึงนะ โอ๊ย
ไม่ดับฝนตกโอ้แม่ รอบที่แล้วลาซาด้ามาส่งของโอ้แม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับเบ๊ Manager นะคะ กับพวกเราเบ๊สายเทคค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ พวกเรา 4 คนแอมแอลฝ้ายเมย์นะคะ เป็น Community Manager อยู่ที่ True Digital Park ค่ะอ่ะ วันนี้นะคะ แอมขอเข้าเรื่องเลยละกันเนาะว่าอยู่บ้านน่ะ work from home น่ะเหงาไหมทุกวันนี้
เหงามากค่ะ
ได้ ทุกวันนี้ฉันทำอะไร ฉันคุยกับต้นไม้ไส้เดือน เพิ่งซื้อไส้เดือนมาเลี้ยงฉันก็เลยคุยกับไส้เดือนแบบมากเป็นพิเศษช่วงนี้ก็เราก็เลยอยากจะมารีวิวแอปในการหาคู่กันคาดว่าสาวๆหนุ่มๆใดๆก็น่าจะชอบ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเดี๋ยวรอดูตอนท้ายเนาะอ่ะมาจากสาวๆแต่ละคนแนะนำหน่อยว่าใครอ่ะเกริ่นแนะนำนิดเดียวก่อนนะว่าจะมาแนะนำแอปอะไรบ้าง
เช่นฉันจะเป็นแบบว่าแอปในตำนานค่ะชื่อว่าแอป Tinder นะคะอยู่กับพวกเรามานานนมใช้ได้อยู่ค่ะ
อืม
ของเรานะเราจะแนะนำ
อะไร
Coffee Meet Bagel เนาะก็คือเป็นแอปใหม่จริงๆไม่ใหม่มีพร้อมกันแหละแต่ว่าแบบเพิ่งจะมา popular ช่วงหลังๆใช่ไหม
งั้นของเมย์เนี่ยเมย์จะเป็นแอปชื่อว่า Bumble เนาะสำหรับสายฝอทั้งหลายอันนี้เป็นแอปใหม่ไม่ค่อยฮิตในหมู่คนไทยเท่าไหร่แต่ว่าโปรไฟล์ดีมากจ้า
อืม อ่า ก็แต่ละกลุ่ม target ไปแต่ของฉันเนี่ยฉันลองแล้วแอปสำหรับฉันไม่ work แต่ว่าช่วงเนี้ยฉันเพิ่งพบเจอว่าแต่ละมหาลัยเนอะเขาก็ตั้ง marketplace ตั้งนู่นตั้งนี่กัน แล้วเขาก็มีกลุ่มคู่ฉันก็เลยไปจอย วันนี้ฉันจะขอแนะนำกลุ่มหนึ่งกลุ่มคือ KU จะหาคู่เพราะฉันจบเกษตร ฉันก็จะแนะนำมหาลัยฉันเหมือนกันจ้ะโอเคอ่ะมาเริ่มกันเลยแม้คนแรก Tinder พี่ฝ้ายยังไงดี
ใช่ค่ะ คือแอปนี้ที่จริงอ่ะเราอยู่กับพวกเรามาสักพักแล้วแหละ ก็ตั้งแต่สมัยเรียนจบใช่ไหมก็ประมาณ5ปีที่แล้ว ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึง ซึ่งสมัยนั้นแรกๆเนี่ยมันก็มีแอปอื่นมาก่อนที่เป็นแอปสีเหลืองๆเนาะ แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่ได้แบบ popular มาก จนกระทั่ง Tinder จ้ะเหมือนเปิดโลกทัศน์เขาเรียกว่าวัฒนธรรมในประเทศไทย เพราะคนไทยก็จะมองว่าการทำอะไรแบบเนี้ย การไปเล่น dating app มันไม่งาม มันไม่ดีถูกไหม
อืม
ทีเนี้ยมันก็เริ่มจากก่อนว่าฝรั่งคนก็เริ่มเล่น อุ๊ยตายแล้วฝรั่งเยอะจัง โปรไฟล์ดีจัง แล้วก็เริ่มกลายเป็นแบบมหาลัยเล่นและ ทีนี้ก็ทำให้คงกระพันมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ทีนี้การทำงานของมัน คิดว่าถ้าคนที่เคยเล่นอยู่แล้วคงอาจจะแบบ เฮ้ยก็ชิลๆปะวะ แต่สำหรับบางคนที่ไม่เคยเล่นไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวสอน
จะสอนนะคะจะสอนใช่ไหมคะ
สอนอย่างแรกเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะคะ แอปชื่อ Tinder ดึงนะคะ พอโหลดไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลก็กรอกไปเนาะอย่าไปกลัว เอ้าเมื่อกี้ตกใจเปิดการ์ดขึ้นมาเจอผู้หญิง
ฉันมี
คือเราต้องเลือกด้วยนะคะว่าเราเพศอะไรและเราอยากเจอเพศอะไรอายุประมาณเท่าไหร่เราสามารถเลือกได้นะเอาเป็นว่ามันจะมาเป็นการ์ดใช่ไหมไปเห็นหน้าเขาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถอ่านข้อมูลเขาเพิ่มเติมได้นะคะแต่คนนี้ไม่มีข้อมูลเราก็จะผ่านไปนะคะ ถ้าอยากอ่านข้อมูลเขาเพิ่มแล้วก็คลิกไปที่รูปของเขาคลิกทีเดียวนะจ๊ะเอาให้ถูกนะคะแล้วก็เลื่อนอ่านลงมามันก็จะมีแบบเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เรียนมหาลัยอะไรแล้วก็จะมีแบบเหมือนช่องแคปชั่นให้เขียนว่าอธิบายความเป็นตัวเองนะเราก็ใส่อะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นจุดขายของเราหลายคนอาจจะงงว่าอ่ะแล้วมันจะ match คุยกันยังไงอย่างแรกคือถ้าสมมุติเราปัดไปด้านซ้ายค่ะแปลว่าเรา nope ไม่เอานะคะแต่ถ้าเราปัดไปด้านขวาค่ะปัง
น่ากลัว
ว่าเราชอบเขา
Wow.
ประเด็นคือเราก็ยังไม่ได้คุยกับเขานะเขาต้องชอบเรากลับด้วยมันถึงจะเด้งมาว่าเป็นแบบช่อง conversation ให้คุยด้วยกันได้นะคะ
อ๋อ
ซึ่งพี่เอาหลับเหรอนี่ฉันพูดเสียงกระตกกระตากขนาดนี้หลับเหรอ
พี่แอ
อ๋อตื่นตา
กับใคร กับใครมาก เสร็จแล้วทีเนี้ยความเก๋ของ Tinder มันก็คือว่าปกติอ่ะคือเรา match กันจนนิ้วหลุดอ่ะจนกว่าจะบอกว่าโอ้คนรอบตัวหมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้อยได้แล้วก็จะมี option เสริมเพิ่มด้วยนะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตาม location ใช่ไหมเขาจะบอกว่าภายในรัศมีรอบตัวเรา10กิโล100กิโลว่ากันไปใช่ปะแต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากจะเปิดโลกทัศน์ของเราเราบอกว่าแกเราอยู่กรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอหนุ่มเราก็สามารถจ่ายตังค์แล้วก็ไปปักหมุดว่าเราไปอยู่ปารีสได้วันนี้พรุ่งนี้เราอยากไปอัมสเตอร์ดัมเราก็ไปอัมสเตอร์ดัมก็เลือกเอา
น่ากลัว
เงินช่วยท่านได้ไม่ว่าท่านต้องการอะไร
ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมคะอันนี้คือต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม
ต้องจ่ายตังค์ถ้าอีก option หนึ่งคือเราขี้เกียจที่จะมานั่งแบบเฮ้ยเขาจะ match หรือไม่ match มันจะมีแบบเข้าไปดูในช่องที่เป็น conversation ใช่ปะฝั่งซ้ายมันจะมีบอกไว้ว่ามีคนมาไลค์เราเท่าไหร่แล้วตรงเนี้ยถ้าเราจ่ายตังค์อ่ะมันจะกางมาหมดเลยใครชอบเราบ้างแล้วเราค่อยไป swipe ว่าโอเคเราชอบเขาจะได้มี conversation ได้ซึ่ง algorithm ของ
อืม
Tinder ต้องพูดเลยว่ากิฟมากราคาแพ็กเกจขึ้นตามอายุเพราะว่าเขาก็เชื่อว่ายิ่งเราโตขึ้นเราก็ต้องมีอำนาจในการใช้เงินมากขึ้นเขาก็จะชาร์จเราแพงขึ้นค่ะดังนั้นซื้อตอนนี้ค่ะซื้อตอนอายุยังน้อยเป็น investment นะคะ
หรือโกงอายุได้ไหม
คือเป็นการ
เออว่ะ
ลงอายุเหรอพี่แอม
แล้วค่อยมาบอกความจริง
แต่ ถ้าโกงอายุเวลาที่เราจะ match คนน่ะคนก็จะแบบโกหกเข้าใจปะ
แบบพี่แอมอายุ10
ใช่คือใน system มันจะขึ้นแบบคนที่ไม่ตรง target เราอะเหมือนสมมุติว่าถ้าพี่แอมอายุ35สมมตินะแล้วพี่แอมใส่ว่าพี่แอม26อย่างเงี้ย
อ๋อ จริงไม่จริงเหรอ
<laughs> แล้วเวลาคนที่เขาเลือกมันจะขึ้นเป็นคนที่เลือก26อะแล้ว
ใช่
เด็กกว่า target ที่พี่แอมมองหาอะไรเงี้ยอัตราการ match จะน้อยลง
ก็เป็นวิธีป้องกันที่ดีอ่ะอยากจะโกงก็โกงไม่ได้เพราะจะได้ผู้ชายไม่ตรง target ไม่ยากเนาะมีตรงไหนที่เราต้องเล่าแม้คนที่ไม่เคยใช้ Tinder จะได้ไม่ตกใจ
จริงๆลองไปปัดปัดดูได้นะเพราะวันนี้ก็เคยลอง
เออ
ลืมบอกถ้าปัดขึ้นตรงกลาง เมื่อกี้เราบอกซ้ายกับขวาใช่ปะถ้าเราปัดขึ้นตรงกลางแปลว่า super like super like คือแปลว่าเราทิมเข้าไปเลยเราบอกว่าฉันชอบเธอค่ะ
ชอบมาก
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ไลค์ฉัน
ไม่แล้วมันจะ
มันได้วันละหนึ่งครั้งปะ
ถ้าไม่จ่ายเงินน่ะได้วันละหนึ่งครั้งถ้าจ่ายเงินได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าบางที Tinder มันจะชอบเหมือนแบบมีโปรโมชั่นให้ five super like หรืออะไรเงี้ยต่อวัน
ใช่หรือว่าแบบเดี๋ยวนี้พอ swipe เขาก็พยายามจะหา trick มาเนาะจะมีเป็นฟังก์ชันอะมองไม่เห็นไฟแรงเกิน Secret Admirer มาเปิดการ์ดเล่นดูกันว่ามีใครชอบคุณนะจ๊ะอ่ะเราลองเปิดไพ่ที่หมอบอยู่
คืออะไร น่ากลัวมาก
เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยอ่ะ
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันใส่เป็นไฟล์กิฟต์ได้แล้วอ่ะ
ภาพเคลื่อน โอ้ฟังก์ชันใหม่ค่ะอัปเดตทุกคนคนสามารถเต้นแอโรบิกลง
ใช่
Tinder ก็สามารถทำได้นะคะ
แต่ทุกคนถ้าเกิดว่ากด
น่ากลัวมาก
super like อะเสริมนิดนึงมันจะทำให้เราไปเหมือนแบบลัดคิวไปขึ้นที่โปรไฟล์ของเขาถ้าเกิดว่าเราไม่กด super like อะมันจะต้องแบบตามคิวถ้าเกิดว่าคนนั้นมีคนไลค์เยอะอย่างเงี้ยโปรไฟล์เราก็จะยังไม่ขึ้นไป
แบบภาษาเวลาไปแบบดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยหรอถึงก่อน
เออใช่ใช่ fast lane
Fast track
ใช่
เก่ง
ใช่ ใช่
อ่ะมามาไหนคนที่สองมาซิ
อาชานฉันเล่าบ้างก็นอกจาก Tinder แล้วอ่ะมันก็จะมีแอปอีกอันนึงที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะชื่อว่า Coffee Meet Bagel จริงๆอ่ะคือมันมีมานานแล้วแหละพอๆกับ Tinder จริงๆเราแอบไปอ่านประวัติมานิดนึงคือนางมีความพร้อม Tinder เลยแต่ว่าเพิ่งได้รับความนิยมช่วงหลังๆถ้าเกิดว่าใครชอบคนไทยหน่อยอะไรเงี้ยเราว่าแบบอันนี้ก็เหมาะเพราะว่า Tinder มันจะนานาชาติแบบว่าหลายชาติหลายเผ่าพันธุ์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าแบบของไทย
ไหน กี่ชาติแล้ววะเราคู่มากี่ชาติแล้ววะ
ถัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแต่ว่า
เดี๋ยว
Coffee Meet Bagel เนี่ยมันจะคนไทยเยอะ รูปแอปมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างไม่ใช่นะคะ ด้านข้างเป็นแอปตัดต่อรูป เสร็จปุ๊บไอ้เจ้า Coffee Meet Bagel เนี่ยจริงๆอ่ะ logic มันคล้ายๆ Tinder เลย คือมันสามารถ match ตาม location เนี่ยแหละ แต่ว่าที่มันดีนะ โปรไฟล์มันลึกกว่า มันต้องเขียนแบบโปรไฟล์อะไรที่ลึกกว่า อย่าง Tinder บางทีมันติ๊ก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 ว่าเฮ้ยเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาก็ match คนจาก location กับ interest ใช่ปะแต่ว่าของไอ้ Coffee Meet Bagel อ่ะมันเหมือนแบบมันต้องพิมพ์มากขึ้น ใส่ข้อมูลเราเยอะขึ้น แล้วก็ใน Coffee Meet Bagel มันจะมีแจก bean แอบให้ bean เราฟรีวันละประมาณแบบ7วันแรกอาจจะทยอยให้เราอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปชอบใครเราอยากปัดขวาเราก็ต้องเสีย bean เท่าไหร่คะฝ้ายต่อวัน
385 ปีค่ะ
385 ค่ะ
อันทุกคนตอบได้นะคะ
เสียนค่ะ
คือตอบตรงกันนะคะคำตอบก็คือถ้าเกิดจะปัดใครไปทางขวาก็ต้องเสีย385 bean ถ้าเราชอบหลายคนเราสามารถซื้อ bean ได้นี่มันจะมีอย่างนี้นะคะแพ็กเกจให้ดูว่าแบบเอ้ยกี่ bean ราคาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าสมมติว่าใครแบบอยากปัดหลายคนเลยก็ซื้อ bean เพิ่มได้ พอปัดปุ๊บถ้าเกิดว่า match กันแล้วเนี่ยมันจะคุยกันได้แต่ว่า conversation มันจะอยู่แค่7วันแต่สมมติทักกันปุ๊บไม่ตอบภายใน7วันหรืออะไรเงี้ยมันจะหายไปเลย ก็เลยคิดว่าคนมันต้องตั้งใจคุยกันนิดนึงอะปัดปุ๊บ match ปั๊บคุยปุ๊บไม่งั้นเดี๋ยวหายนะคะใช่
ต้องรีบแลก contact กันด้วย
Coffee Meets Bagel คิดว่าอย่างหนึ่งที่จะต้องเตือนคือมันมีบั๊กนิดนึง เพราะบางคนจะคิดว่าทำไมเขาไม่ตอบฉันอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาตอบแต่มันจะไม่เด้ง
ไม่เก็บ
noti ไม่บอก
อืมอืม
ซึ่งมันเคยมีเคสที่เราแบบส่งไปแล้วแล้วเราก็รอรอ รอรอเขาก็บอกว่าเขาตอบเรามาแล้วเขาเลยแคปจอมาให้ดูว่าเขาส่งมาแล้วแล้วมันขึ้นว่าส่งออกแล้วแต่มันไม่ถึงเราดังนั้น
ชอบ อ๋อ
อย่าตกใจไปตามจ้ะถ้าสมมุติมันเงียบแปลกๆ
ค่ะ
ไปตาม <laughs> ตามยังไงบ้างคะตามยังไงได้บ้างทักไปอีกทักค่ะอย่างนี้นะคะ
ทักทัก
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ Coffee Meet Bagel อ่ะเขาจะเหมือนเขาจะมี limit นะ จะไม่เหมือน Tinder ที่ Tinder เรา swipe เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมจนกว่าโปรไฟล์จะหมดซึ่งแต่ละวันอะเขาจะมีเหมือนว่า select มาให้ว่าได้กี่คนเหมือนคัดมาแล้วระดับหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งเราก็ต้องเลือกนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเรามีบีน้อยจะเล่นแบบไม่เสียตังค์ก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยใน10คนเนี้ยจะเลือกใครอะไรเงี้ยใช่ไหมโดยส่วนตัวเราเลยคิดว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจริงจังกว่า Tinder นิดนึงอ่ะเพราะมันต้องเลือกคนที่เราแบบชอบจริงๆอะไรเงี้ย
ถ้าเมย์จำไม่ผิดอ่ะ Coffee Meet Bagel ให้ดอกไม้ได้ด้วยนะ
เนาะ
จริงเหรอ
เออให้ดอกไม้ได้แต่ไม่แน่ใจว่าซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เคยได้ไง
เป็นเหมือน super like
เคย
เคยได้เหรอเคยได้ปะ
เออเป็นเหมือน super like แต่ว่าเป็นดอกไม้แทน
อย่าง Coffee Meets Bagel ถ้าเกิดว่าเราเสียตังค์ซื้ออ่ะมันจะมีช่องขึ้นมาตรงนี้ข้างล่างนะคะว่าแบบ like you เหมือน super like ของ Tinder ให้เห็นเลยว่าใครชอบเราบ้างแต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มถึงจะเห็นถ้าไม่จ่ายตังค์เพิ่มก็จะไม่เห็น
เงินแก้ปัญหาแล้วเพิ่มโอกาสให้เราได้ด้วย
ตอนนี้
ต่อมาเป็นของเมย์บ้างเนาะเดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแนะนำแอปที่ชื่อว่า Bumble หลายๆคนก็คงพอรู้เนาะเมย์ก็จะเป็นสายฝอนิดๆ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็จะ prefer แอปที่แบบเอ้ยต่างชาติเยอะนิดนึง แล้ว Bumble เนี่ยตัวแอปอันเนี้ยมันจะจริงๆ ยังไม่ค่อย popular ในหมู่คนไทยเท่าไหร่ คนไทยสามารถจะใช้ Tinder Coffee Meet Bagel อย่างเงี้ยก็เพิ่งเริ่มเป็นที่นิยมในช่วงหลังๆนี้เนาะซึ่งตัวฟังก์ชันของ Bumble เงี้ยก็จะเหมือนของทั้ง Tinder ทั้ง Coffee Meet Bagel เลย พอโหลดมาปุ๊บก็ต้องสมัครโปรไฟล์ของเราก่อน fill in ข้อมูลต่างๆเนาะแต่ว่าข้อมูลจะเยอะกว่า Tinder แล้วก็จะไม่ complicate เท่าตัว Coffee Meet Bagel อย่าง Bumble อ่ะมันจะมี option ให้เลือกเยอะเนี่ยอย่างเช่น exercise active หรือไม่ active ราศีอะไรเผื่อสายมู
นั่นแน่
ราศีมูชอบอะชอบชอบราศี
ที่เลือกคนแบบว่าราศีที่มันสมดุลกัน drinking ชอบคน drink มากน้อยแค่ไหนแบบหรือไม่ drink เลยหรือ socially smoking ไหม ชอบสัตว์เลี้ยงไหม แล้วที่แปลกมากสำหรับเมย์คืออยากมีลูกหรือเปล่า
อ๋อ
Are you want kids ก็เลือกได้ว่าโอเค
น่ารักออก
maybe one day I want kids หรือว่าแบบเออ no เมย์มองว่าสำหรับใครที่มองหา relationship ที่ long term หน่อย อันนี้อาจจะตอบโจทย์ เพราะว่าฟิลเตอร์มันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วตัวแอปอันเนี้ยคนที่เขา develop แอปขึ้นมา เขาชื่อว่า Whitney Wolfe เป็นทีมที่ก่อตั้ง Tinder มาก่อน แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้ออกใน Forbes เหมือนกัน เป็นแบบ strong woman woman power นิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นแอปเนี้ยมันก็เลยเหมือนโชว์ความเป็นผู้หญิงนิดนึง เหมือนเป็นแบบ Queen Bee ข้อแตกต่างของมันก็คือว่าอย่าง
ว้าว
Tinder กับ Coffee Meet Bagel ใช่ป่ะผู้ชายทักเราก่อนได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Bumble ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายทักก่อนเท่านั้น คือเหมือนผู้หญิงเป็นฝ่ายเดินเกม make a move ก่อน
แต่ที่แอมนิ่งๆคือโหลดอยู่
ซึ่ง นี่คือจดช็อตเนาะ
นิ่งมากนิ่งมาก
แอปเนี้ยคือในไทยยังไม่ค่อยฮิตแต่ว่าที่อเมริกาฮิตมากคือ successful มาก ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดประมาณ 10 ล้านกว่า เหมือน Tinder กับตัว Coffee เลยที่แบบถ้าชอบก็ swipe right ถ้าไม่ชอบก็ swipe left แต่แค่ว่าโปรไฟล์อ่ะมันจะต้องเลื่อนขึ้น ต้องอย่าสับสนกับ Tinder นะ Tinder ถ้าเลื่อนขึ้นคือ super like ใช่ไหมอันนี้คือถ้าจะดูโปรไฟล์คือต้องเลื่อนขึ้น แล้วพอถ้าเกิดว่ามัน match กันปุ๊บ เราจะมีเวลา 24 ชั่วโมงในการทักไปก่อน ถ้าไม่ทักโปรไฟล์มันจะหายไป แต่ว่าถ้าทักไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ไปตลอดจะไม่หายเหมือน Coffee Meet Bagel อันนี้ถ้าจ่ายเงินเขาจะเรียกว่า spotlight คือจะเหมือนแบบ <laughs> ใช่ใช่จะเหมือนแบบ
มีไฟส่องมาที่เมย์เหรอ
put yourself in spotlight คือทำให้เหมือนแบบมองเห็นมากขึ้น จริงๆ Tinder กับอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันทำให้โปรไฟล์เราดันขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ rewind ได้เผื่อแบบสายโลเลเนาะมี
สายโล
มี second
ไม่เรียก
เรียกสายมือลั่น
สายโลเล
เออเพราะว่าสายมือลั่น
ใช่ใช่ ก็ถ้าใครสายฝอโปรไฟล์ดีมากการันตีเห็นแล้วแบบโอ้
ได้ Secret Admirer อีกรอบหนึ่งแล้วอะ
อวดอะ
เอออวดว่ะ
มีการอวดอะ
อ้าวเปิดไพ่มาได้คนเดิม what
จริงๆในไพ่มีอยู่แค่คนเดียวรู้ยัง
จริงมาจ้ามาถึงตาฉันแล้วเนอะก็อย่างเกริ่นนะคะว่าตอนนี้ตามมหาลัยอ่ะเขาก็จะมีกลุ่มโพสต์เนาะว่าอะไรธรรมศาสตร์หาคู่ใช่ไหมแล้วก็จุฬาหาคู่แต่ว่าแอมมาไม่ได้เข้ากลุ่มพวกนี้เพราะฉันเป็นเด็กเกษตรฉันจึงเข้ากลุ่มนี้ค่ะ
อะไรคะ
Proudly present
ยังอยู่จะหาคู
ใช่จ้า
่
KU จะหาคู่จ้ะเป็นการรีวิวกลุ่มนี้ให้ฟังเนาะก็เข้ากลุ่มนี้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วคือความสนุกเนี่ยคือมันแบบมันตลก <laughs> เอาง่ายๆคือมันตลก ถึงไม่ไปหาคู่จริงจังก็ไปคอมเมนต์คุยกันได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากเป็นเขยเกษตรหรือเป็นลูกเป็นสะใภ้เกษตรก็คือสามารถเข้ามาได้เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้จำกัดคนที่เข้ามามันไม่จำกัดเฉพาะเด็กเกษตรไงฉันยังชวนไป
อืม
อยู่
จ้ะ ใช่
นี่ก็อยู่จ้ะ
เพื่อนเข้ามาเลยสามารถมาส่องหนุ่มๆแล้วก็สาวๆเกษตรได้นะคือแอมไม่เคยรู้เลยเว้ยว่าแบบ
อยู่
เฮ้ยเด็กเกษตรหน้าตาดีมากเลยอะ
เกลียด
แต่ประเด็นคือที่หน้าตาดีอะคือจะเป็นรุ่นเด็กๆอะรุ่นฝ้ายหรือไม่ก็เด็กกว่าฝ้ายไปอีกแล้วคือฉันจะเข้าไปช้อปปิ้งก็แบบเฮ้ยน้องเด็กไป
ถ้าน้องเพิ่งจบ
ทักมาเป็นคู่ชีวิตอย่างเงี้ย
ถ้าน้องเพิ่งจบคือเอเอแล้วนะนึกออกไหม
แต่ความดีอีกอย่างหนึ่งของนางคือนางมีมุกเสี่ยวอะไรเงี้ยถ้าใครชอบสายมุกเสี่ยวก็คือเข้าไปอ่านได้หรือว่าไปคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมทำตามกฎของกลุ่มเขาด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่แอมบอกว่าวันนี้ตอนท้ายเราจะมีแขกพิเศษจ้า แขกพิเศษของเราเป็นผู้ชาย เนื่องจากเราแบบรีวิวแอปหาคู่หรือว่าอะไรกันแล้วใช่ไหมเราก็เลยอยากจะได้ผู้ชายมาให้ความเห็นเราบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมพบกับคุณนิกได้เลยค่ะทุกคนตบมือ
เอ๊
ก็เอาเป็นว่าแอปเมื่อกี้เราก็แค่อยากเราบอกเรื่องการใช้งานว่าเอ้ยมันใช้งานยังไงสามารถไปลองส่องจากช่องทางไหนบ้างใช่ปะแต่จริงๆแล้วอะเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่ามีผู้หญิงอีกเบือนึงอยู่ในแอปเหล่านี้แล้วทำยังไงถึงจะโดดเด่นจ๊ะเราก็เลยอยากให้คุณนิกเป็นคนให้คำแนะนำซะหน่อยนะคะ
อามาจ้าวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยพวกเราต้อนรับคุณนิกหน่อยค่ะ นิกแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
สวัสดีครับชื่อนิกครับผมเปิดร้านอยู่วันรัสครับผมทองหล่อ13ครับเป็นร้านรูป
ร้านดีมากเป็นร้าน rooftop bar ดีมากนี่ชอบไปนะคะขายของให้ด้วยอ่ะนะคะเราจะมาพูดถึงเนาะเรื่องการ
ดีมาก
dating app นะก็เลยอยากจะถามนิกว่าเคยนึกยังไงอะถึงมาเล่นแอปอะพวกนี้ที่แบบเป็น dating app อะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยความโสดครับเพื่อนๆก็แนะนำให้ลองเล่นดู
เหตุผลเดียวเท่านั้นคือเรื่องความสุข
ใช่ก็ลองโหลดไว้ดูครับศึกษาดูว่ามันมีใครบ้างมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเผื่อเจอคนที่ถูกใจ
แล้วสมมติว่าแบบนิกดูแล้วมันมีผู้หญิงหลายๆคนใช่ปะโปรไฟล์ต้องแบบไหนรูปโปรไฟล์แบบไหนถึงจะแบบคลิกเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เริ่มจากดูรูปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดูอายุก่อนว่าห่างกับเรามากขนาดไหนแล้วก็ดูเรื่องการศึกษาว่าเข้ากันได้ไหม
แล้วรูปต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
เซลฟี่ไหม
ก็อาจจะมีหลายแบบครับก็แต่ผมจะไม่ค่อยเน้นเซ็กซี่
แบบคิ้วๆหน่อยแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้
ผ่านแล้วผ่านแล้วหนึ่งข้อ
หรือว่า
สเปคของคุณนิกเป็นยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่จะเน้นคนขาวกว่าครับเพราะว่าเป็นคนดำเอาเข้าผมเข้ามา
แอบตกรอบแล้วแหละ
อ่ะพี่แอม
ตกรอบ
ตกรอบเฉย
เอามาแบบเอามา mix balance กันใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเวลาแบบในแอปบางแอปอะเขาก็จะให้เขียนแคปชั่นแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเขียนยังไงอะผู้ชายถึงจะ match กับเราอะ
ส่วนตัวเราชอบคนแคปชั่นเสี่ยวหรือว่าแคปชั่นตลก
ฉันเสียว
เขาชอบสายฮาเหรอแบบเนี้ยที่อยากได้
เพราะแบบสมมติถ้าเขาเป็นคนตลกถ้าเราอยู่ด้วยกันมันก็อาจจะแบบตลกแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากโบบาโบบากันไป
เท่าที่ฟังมาพี่แอมเกือบได้แล้วตกข้อก่อนมากินเนี่ย
ส่งเข้าประกวดใหม่ได้ไหม
ไม่ทันแล้วล่ะเราอย่างเงี้ยแบบ
อ่ะ แล้วเรา
อ่ะเราไม่แยกกัน
ถ้า <laughs> พวกเราจะแย่งกันพูดนึงนะคุณนิกแล้วถ้านอกจากเรื่องแคปชั่นอ่ะแล้วที่คุณนิกบอกตอนแรกว่าอย่างการศึกษาอย่างเงี้ยเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆการศึกษาก็ดูไว้เฉยๆครับว่าถ้าเขาจบศิลปศาสตร์ก็อาจจะมีความบันเทิงไม่เครียดเกินไปแต่ถ้าเป็นสายวิทย์ถ้าหมอก็ฉลาดไปเลยเราจะได้เข้าถูกทาง
เอาเรื่อง มันไม่ทุกคนนะคุณนิก
เออ
จริงวัดไม่ได้นะอันเนี้ย
รีวิวอะไรมา
พื้นฐาน
แต่ว่าก็มีเกณฑ์เลือกในแสดงว่าเขาเลือกคนจากคณะเหมือนประมาณนึงใช่ปะ
ก่อน
อ่ะแล้วอย่างนี้คณะในดวงใจคืออะไรอ่ะส่วนมากผู้ชายจะชอบมีคณะในดวงใจว่าอย่างแบบคณะบัญช
อ๋อ
กีฬา
ีคณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วของคุณนิกคณะในดวงใจคืออะไร
เออ
นิเทศมั้งครับ
อ่า แบบสาวกล้าแสดงออกอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
เฮ้ยแต่พี่แอมไม่นิเทศก็อาแสดงออกนะ
ไหม
พี่แอมบอกไปแต่อยู่คณะอะไร
ประมงจ้า
<laughs> แล้วปกติเจอใครในแอปหรือยัง
เนี่ย
ก็มีเคยเจอบ้างบางทีเราคุยกันส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยบอกว่าเปิดร้านแต่ว่าบางคนที่เราหลุดไปแล้วอ่ะก็เขาก็จะมาตามมาที่ร้านเหมือนกัน
ทำไมก็ไม่บอกด้วยอ่ะ
ไปแล้วตามมาที่หลัง
ก็ไม่ได้อยากโอ้อวดนะครับว่าเราเปิดร้านหรืออะไรอยู่เราก็บอกอาชีพฟรีแลนซ์เสริมที่เราทำ
นึกว่ากลัวผู้หญิงมาตาม
แล้วเขาก็จะ
ไม่จริงๆคือห้าคนมาอยู่ที่ร้านพร้อมกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
แบบ จริงๆสับรางไม่ทันแบบ
พี่กวางอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมีนะ
งั้นคิดว่าแอป work ไหมเอาจริง
มันก็โอเคนะครับที่เรายังไม่ได้คบหรืออะไรไปเพราะว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจแล้วกันจริงๆก็เตรียมใจไว้อยู่บ้างแล้วว่าแบบจะไม่เหมือนกันในแอป
อ๋อรูปไม่ตรงปก
ๆตรงปก
ไม่ตรงปก
เคยเจอสถานการณ์แบบว่าไม่ตรงปกสุดๆปะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับยังไม่แบบดีสุดกับชั่วสุดไปเลยยังไม่มี
<laughs> ชั่วสุด
พวก
คุยนานแค่ไหนถึงออกไปเจออ่ะ
ขั้นต่ำก็2 อาทิตย์ก็มี
ว่าเราออกไปเจออะไปเจอในสถานที่ประเภทไหน
ส่วนตัวอาจจะเจอตามร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก่อน
ใสๆใสๆคิ้วๆก่อน
ถ้าพาไปร้านเหล้าเลยก็อาจจะดูแบบมอมเมานิดนึง
ดุไป
ดูไป
จากประสบการณ์รู้สึกว่าการชวนไปในสถานที่แบบนั้นในตอนแรกๆไม่ค่อยงามเท่าไหร่ผู้ชายตกใจเหมือนกัน
เออเออเออ
เคยแล้วแบบไม่ work อ่ะ
มีแอปในดวงใจไหมอ่ะแบบชอบอันไหนอ่ะโดยส่วนตัว
ก็ไม่มีนะครับแต่จริงๆส่วนใหญ่เพื่อนเพื่อนแนะนำ Tinder
ทำไมอ่ะ
จริงๆแอบโหลดเองปะเนี่ยเราบอกว่าเพื่อนแนะนำจริงคือโหลด
ไม่มี
เราว่าแนะนำที่พี่แอลเพิ่งเล่าให้ฟังอ่ะแอปนั้นก็ดี
เออชื่อ
ชื่อแอปว่า
เออเอออันนั้นดี
ที่มี
มันมีช่วงหนึ่งที่เราเรียนภาษาจีนนะครับครูเขาก็แนะนำชื่อแอปที่แบบจะมีฝั่งตรงข้ามเขาเข้ามาช่วยแก้คำ word ที่เราแบบพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเออแต่มันก็มีคนส่วนใหญ่ที่แบบแอบแฝงเข้ามาจีบอะไรกันอย่างนี้ก็มี
แอปชื่ออะไร
ฉลาดมาก
เออเออเออ
เป็นแท็กติกที่
แอปชื่ออะไรอ่ะเราเรียนภาษาจีนอยู่
work มาก
ไป
นอกจากจะได้ภาษาแล้วอาจจะได้อะไรติดไม้ติดมือออกจากแอป
เอ้าแน่นอน
แอปมันชื่อ Hello Talk อะครับ
เป็น
Hello Talk โอเคโหลดเลย
อ๋อ
เผื่อได้ต่างชาติจะไปเปลี่ยนแนวดู
หลักฐานละดาวน์โหลดอยู่จ้ะ
ไม่เลยนะกดโหลด
ผู้ชายไทยส่วนมากอะเล่นแอปอะไรกันในกลุ่มเพื่อนพี่นิกก็เป็น
เราดู
Tinder เหรอหรือว่ามีแอป
ใช่ของส่วนใหญ่เพื่อนเราจะเป็น
ไหม
Tinder ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เล่น Tinder
ที่หนึ่งในกลุ่มคนไทยจริงๆนะ Tinder เนี่ย
แต่เรามีเพื่อนแต่งงานจาก Tinder นะของพี่นิกเคยมีแบบเพื่อน success จาก Tinder อย่าง
มีที่แบบตอนนี้ยังคบกันอยู่ดูทรงก็น่าจะได้แต่งงาน
จริงเห
นี่
น่ารัก
รอ
เป็นดู
เอ็นดูพวกเรามีความหวังแล้วจ้ามันก็เป็นเรื่องของดวงอะนะคะอ่ะเดี๋ยว
ใช่
เราไว้พูดเรื่องมูกันวันหลังแต่ว่า
แต่นกไม่นกเป็นเรื่องของแต่ละคน
ต้องไปไหว้วัดไหนนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าที่เล่นไม่ยี่ก็ไหว้ได้แต่ว่าต้องไปซื้อด้ายแดงกับซื้อแป้งพับอะของผู้หญิงอะเอาไปไหว้เคยแล้วเคยไปไหว้มา
เดี๋ยวลอง งั้นไม่เชื่อ
เคยไปแล้ว
ไม่น่าจะ work
ไม่เชื่อไม่ไป
แป้งอะพี่อะ
เราเอางี้ละกันสำหรับมุมมองผู้ชายคิดว่าอะไรที่สมมติเปิดโปรไฟล์เขามาปุ๊บแล้วฉัน match ชัวร์ถ้ามีสิ่งนี้หรือทำแบบเหมือนมี checklist ป่ะ
เอออะไรเห็นที่ประทับใจแรกแล้วแบบต้องโดน
ไม่
หน้าตาชัวร์แต่ไม่อยาก
เออ
คือไม่อยากบอกอ่ะ
ส่วนใหญ่เราก็เน้นหน้าตาแหละแล้วก็ดูต่อมาก็อายุ
อายุคือห่างกันได้มากสุดกี่ปีอะคะพี่นิก
2-3 ปีก็พอมากไปเดี๋ยวจะคุยกันคนละภาษา
อยากรู้มากว่าพอ match แล้วอะประโยคเปิดประจำ <laughs> ของพี่นิกคืออะไรเพราะทุกคนอะจะมีแบบว่า pick up line ที่เอาไว้ใช้ในแอปที่ไม่เหมือนกัน
ดีครับ
จริงๆผู้ชาย
ก็ทักทายทั่วไปอะครับแล้วก็หาแบบหาจุดเชื่อมว่าแบบเออเขาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้จุดเชื่อมชวนคุยถูก
ดีครับไม่ใช่ประโยคเปิดใช่ปะ
ทักครับจุดจุดจุด
ขอร้อง
ทัก
โอเคงั้นเราว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจมุมมองในแง่ของผู้ชายละกันว่าปกติเวลาที่เขาจะมาแมทช์เขาดูอะไรประมาณไหนเราก็ลองเรียกว่าแต่ละแอปอาจจะมี nature ไม่เหมือนกัน ลองปรับตัวรูปตัวแคปชั่นนู่นนี่นั่นละกันว่าแบบไหน success rate เยอะกว่า
ที่สำคัญอย่าลืมใส่คณะนะคะต้องใส่คณะลงไปด้วย
<laughs> ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะไปวาร์ปพี่นิกนะคะ ตามไปได้เลยที่
ร้านวันเดอร์รัสครับ rooftop bar ครับทองหล่อ13
แต่ว่าช่วงนี้ไปหาไม่ได้อะค่ะ ต้องไปหาที่ไหนดีคะ ผู้หญิงถามมา
อ๋อจริงๆสั่ง Delivery ได้ครับเดี๋ยวนิกไปส่งเองด้วย
โอ้โห
โอ้
ไม่ ตัวเองไม่ส่งเหรอ
ใช่ใช่คือถ้าเป็นในโซนเนี้ย
มาว่ะ
เออ
เราไปส่ง
โซนไหนบ้างคะ
อืม
เดี๋ยวเผื่อสาวๆเขาจะได้แบบ เฮ้ย
หลักๆโซนที่ไปแน่ๆก็ตั้งแต่อโศกครับถึงพระโขนง
พระรามสามถึงไหมคะ
อ่อนนุชเหรอคะ
จริงๆก็มีข้ามไปอ่อนนุชบ้างครับ
แบบ
นี
ออน่ นี้บอกว่าต้อง request พิเศษ
เออ
โอเค งั้นก็เพื่อนๆไปตามได้นะจ๊ะ
ไปตามได้ที่ร้านที่ร้านมีความพิเศษยังไงนะคะพี่แอ๋ม
แวะ ได้
ไปถามพี่แอ๋มว่ะ
พี่แอ๋มเคยไปอ่ะพี่แอ๋มบอกอ่ะ
เอ้ยเบียร์ดีบรรยากาศดีดนตรีเพราะนี่ ของร้านเสิร์ฟเองด้วย
พูดดีพูดดี
ดี
ก็ขอบคุณนิกมากนะคะที่มาแชร์เรื่องสาวๆแชร์เรื่องแอปให้เราฟังเนาะวันนี้ก็ขอบคุณนิกมากนะจ๊ะที่มาแชร์ประสบการณ์การเล่นแอป แล้วก็การบอก trick ให้สาวๆรู้ว่าจะต้องใช้โปรไฟล์ยังไงเนาะแล้วก็มาพบพวกเรา4คนได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้ารอดูว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรแอมขอให้เป็นสายมูเพราะแอมอยากรู้ก็พบกับเรา4คนยัดเยียดความสุขความตลกความบ้องแบวของเรานะคะ ได้อีก2อาทิตย์นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ